สวัสดีครับ จากเครื่องปิดฝาขวดกัปตันนะครับ วันนี้มาทดสอบเครื่องก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไร้สายตัวที่หกร้อยแปดสิบสองนะครับ จัดส่งลูกค้าเก่าจังหวัดปัตตานีครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าตัวที่เจ็ดร้อยแปดสิบหนึ่งนะครับจัดส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าตัวที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับตัวนี้ก็จัดส่งลูกค้าเก่าอำเภอปากพนังครับอันนี้โรงน้ำแถวบ้านครับ เหมือนเดิมครับทุกชุดจะเทสกับหน้าจริงแบบนี้ก่อนส่ง เครื่องสามารถใช้งานได้ทั้งฝาสั้นฝายาวนะครับเนี่ยผมเอามาเทสให้ดู อันนี้ฝายาวนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยครับ นี่ขวดหกร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ขวดแปดร้อยครับ ปัตตานีครับ ร้อยเอ็ดครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ปากพนังครับ โอเคนะครับสนใจทักมาครับรุ่นไร้สาย สี่พัน แบตเตอรี่สองก้อน พร้อมสายชาร์จประกันทุกกรณีรุ่นไฟฟ้า สามพันห้าร้อย ประกันทุกกรณีเหมือนกันครับส่งฟรีครับสวัสดีครับ